น้ำส้มสายชูหกใส่ โชคร้ายคักคัก
สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้โบจะมารีวิวโจ๊กเมืองสุรินทร์นะคะ ก็คือร้านโจ๊กคุณอุสาค่ะ จัวสำเรียบ จุงกะแมวบางโปงในกระหม่อมนองโมรีวิวเรียนโจ๊กกิชมอเรียนโจ๊กคุณอุสาลวเนาอี มุกบอนกิเฮาสวนสมเด็จยาบอนออกกำลังกาย อีตำบลนอกเมือง เจ็บโรงเรียนหนองโตง กินนังลวประมุยโมงปรึกราวบูนโมงปรึกก็ เอ่อหมดเฮยก็ร้านนี้นะคะจะขายอยู่หน้าสวนสาธารณะสมเด็จย่าติดกับโรงเรียนหนองโตงตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ตามราคาที่เขาบอกเลยค่ะ ก็มีตั้งแต่โจ๊กหมูธรรมดาเริ่มต้นที่ สามสิบ บาท แล้วก็ไล่ราคาไปเรื่อยๆ มีทั้งโจ๊กหมูและก็โจ๊กสุขภาพก็คือโจ๊กปลาด้วยนะคะ ถ้าใครที่แบบอยากที่จะลดน้ำหนักนะคะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วมาทานโจ๊กอร่อยๆ ร้านนี้ก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ หกโมงเช้าจนประมาณ คิดว่า สามโมงเช้าหรือ สิบโมงเช้าหมดแล้วแน่นอน เพราะว่าตอนนี้โบกำลังที่จะนั่งทานเนี่ยก็อยู่ที่ แปดโมงครึ่งนะคะ ก็เริ่มหมดแล้ว แต่ตอนเช้าที่มาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งคนนั่งทานเยอะมาก ก็จะขายอยู่ข้างถนนใหญ่เลยนะคะ ที่เป็นสายจากอำเภอเมืองไปที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นั่นเอง ก็จะมี ที่นั่งให้เรานั่งทานนะคะ ก็สั่งแล้วก็นั่งทาน เผอิญว่ามันมีเสียงเพลงนะ โบก็เลยได้ปิดเพลงแล้วก็ทำการพากย์บรรยายนะคะ ก็เจอพี่เขาดีมากเลยนะคะ พูดคุยเป็นกันเองก็ อันนี้คือตั้งใจมากินโดยบังเอิญนะคะ ไม่ได้แบบตั้งใจว่าจะมารีวิวเลย และก็ เดี๋ยวมาดูโจ๊กนะ ท่านจะรู้สึกว่ามัน Amazing และมันทึ่งมาก เพราะว่าสังเกตว่าทำไมคนมาทานเยอะมาก แล้วก็มีการสั่งทาง ไลน์ แมน ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริการทาง Food Panda ก็เห็นเขามารอรับบริการโจ๊กเหมือนกัน คุณป้าที่ขายเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็น เกษียณอายุราชการนะคะ จากการเป็นครูหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่อร่อยมากจริงๆนะคะทุกท่าน อันนี้ก็เห็นไหมคนก็จะสั่งทานกลับบ้านเนาะ ใส่เป็นถุงด้วย ก็ท่านสามารถที่จะสั่งแล้วก็ไปนั่งทานอามาดูนะคะ อันนี้ก็คือหลานเนาะ อ่ะปรุงไปแล้วค่ะ เอิญโบมัวแต่ถ่ายยังไม่ปรุง อันนี้โจกีเกิดอย่างจะได้ให้แม่เอาบางโปน เมื่อราโมทิวมือสะเรนนอไม่เพลเนอร์โมโฮบโจกโนบีส่วนสาธารณะได้ขยมปรับตอนมูนูหอยก็จะง่ายหน้ามือมือ นี่ก็เฮยบริเวณเรียนกีก็น้องลวเจียเมียนพงลายแมนพงโอยโมโนจำ อันนี้เราปีโมงกลาเฮยมือเริ่มออกแต่ตอนปรึกมือเจอนะกินน้องเมียนโต๊ะเก้าอี้เอายิงกุยโนโหพอเมื่อยิงมานจองติงหลอกเตียเนาะ ไม่เสียดายที่ต้องลองมาเลยนะคะ ต้องมานะคะ อันนี้ก็คือสวนสมเด็จย่าที่โบได้พูดเนาะไป และก็เป็นสถานที่ที่โบรีวิวด้วยนะคะ สถานที่ที่เหมาะกับการออกกำลังกายของคนในตัวเมืองสุรินทร์นะมาดูมาดูว่าโจ๊กหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่หลังจากออกกำลังกายเสร็จท่านก็มาทานโจ๊กแหละค่ะ โอ้มาดูอ่ะรีวิวเลยค่ะ รีวิวแบบเห็นเห็นอืม ก็จะมีให้อันนี้สั่งเป็นโจ๊กหมู ไข่ลวก ก็จะมีขิง ซอย ต้นหอม แล้วก็อันนี้จะเป็นกระเทียมแล้วชิมนะคะ ยังไม่ปรุง อืมอร่อยมุกอ่ะขนาดอ่ะ
แป๊บหนึ่งสอง
ขนาดร้านบอกว่าเป็นคนไม่ชอบกินโจ๊กนะคะ พอเห็นหน้าตาของโจ๊กร้านนี้อ่ะเราถามมุกเป็นไงบ้างโจ๊กอ่ะเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากแล้วแบบเขาทำมาดีมากเลยค่ะ
ต้องให้คนมาลองใช่ไหมต้องมาลองนะ ขนาดร้านเป็นคนไม่ชอบกินโจ๊กนะ แบบพอเห็นเขาตักมาน้ำลายไหล <laughs> โอเค เดี๋ยวจะลงมือทานโจ๊กแล้วนะคะ ไปทานโจ๊กด้วยกันนะคะ อืมอร่อยมากอันนี้ยังไม่ปรุงนะ
ปรุงแล้ว
ไม่ปรุงอืมอร่อยมาก
หืมไข่ลวกอร่อยอ่ะ
อืม อร่อยมากทุกท่าน
แต่เราไม่สักถึงเลย
เขาขายมาสี่ปีแล้วนะคะ เป็นเมื่อกี้ได้ยินก็คือเป็นคุณครูที่เกษียณอายุราชการเนาะ ก็โจ๊กร้านแห่งนี้ก็ขายมาสี่สี่ปีแล้ว จงนี่กิลวโมปูนชนะเมอกีเกิดลูกครูเดกีเกษียณเฮเกมบานโตเธอกาติเธอกีก็เลยมาลวนี่ก็บอนทางขนาดเลยก็โหบออยโชว์ออยมือเลยเนาะเมื่อไรชอบกงแม่รีวิวเรียนอาหารของเมืองสุรินทร์ก็ออยกุยช่วยกดติดตามพ้องกงแฟนออกคุณจะเจอแน่ก็นังเบียนกำลังนังเธอวิดีโอโตขังมุก ก็ถ้าใครชอบโบรีวิวอาหารที่เป็นของคนสุรินทร์นะคะ และก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็นำเสนอจังหวัดสุรินทร์ของเราต่อไปก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยถ้าอยากให้โบรีวิวที่ไหน วันนี้โบก็ไปก่อนกับบรรยากาศตอนเช้าในตัวเมืองสุรินทร์มันชินไปเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย